ตำนานหลอนเรื่องคุณไสยครูสั่ง ก่อนรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบนายจอมอายุสิบเจ็ดปีมีอาการปวดหัวอย่างหนักราวกับว่ามีใครเอาโลหะมารัดรอบหัวแล้วบีบรัดอย่างแรงไปหาหมอกี่ครั้งตรวจจนละเอียดก็ไม่พบสาเหตุอันแท้จริงของอาการปวดสักที สิ่งที่น่าแปลกคือจะปวดปวดหายหายและจะเป็นหนักดูเหมือนว่าจะมาเป็นตอนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำจึงไม่มีใครคิดว่าอาการปวดนี้จะเกิดมาจากอำนาจแห่งคุณไสยหรือโดนคุณไสย เพราะโดยปกติคนที่โดนของเหล่านี้อาการจะหนักก็ต่อเมื่อวันโกนเสียมากกว่าวันอื่นๆแต่รายนี้กลับกันจึงไม่มีใครคาดคิดถึงเรื่องของการโดนของ แล้วยิ่งยุคสมัยใหม่ยิ่งไม่มีใครคาดคิด นายจอมมีอาการที่หนักขึ้นทุกวันจนผู้เป็นแม่ทนเห็นความเจ็บปวดของลูกตัวเองไม่ไหวจึงหันหน้าเข้าพึ่งทางด้านเทววิทยา เพื่อนเพื่อนของแม่นายจอมได้แนะนำให้ไปพบกับพ่อหมอที่มีอาคมแก่กล้าคนหนึ่งชื่อวิลาศอยู่แถวแถวฝั่งธนบุรีซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตแล้ว พ่อหมอเขาดูทางในให้ว่าอาการที่ปวดนั้นเกิดจากการผิดครูจึงโดนลงโทษ แต่การลงโทษอย่างนี้แสดงว่าต้องทำผิดอย่างร้ายแรงมากเพราะครูเล่นอาศัยการปล่อยศิษย์แห่งจิตวิญญาณศิษย์ที่มีสภาวะวิญญาณมาลงโทษ ผู้เป็นแม่ฟังแล้วก็ไม่เชื่อกลับหวนคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อีกทั้งปรามาสพ่อหมอวิลาศว่าโกหกอีกต่างหาก แต่เมื่อหันไปดูอาการของลูกรักแล้วเกิดความสลดใจเป็นอย่างมากเพราะอาการปวดหัวนั้นเป็นเป็นหายหายจะทำอย่างไรดี ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับจึงต้องจำใจเชื่อพ่อหมอ เมื่อพ่อหมอเห็นหน้าก็เกิดความมั่นใจว่าใช่เลยโดนของแล้วแน่ๆสักครู่เดียวพ่อหมอท่านก็หยิบเอาสายสิญจน์ขึ้นมาแล้ววนเป็นวงๆโดยอาศัยศอกทาบทับสายสิญจน์ไปมาประมาณเก้ารอบ จากนั้นว่าคาถาลงที่สายสิญจน์พ่อหมอบอกสิ่งนี้เรียกว่าสายมงคลเหมือนกับที่นักมวยเขาสวมศีรษะตอนจะไหว้ครู เมื่อนำเอาสายมงคลสวมแล้วนายจอมถึงกับเต้นและดิ้นปราณวนไปวนมาจนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องช่วยกันจับ จากนั้นนายจอมก็อ้าปากแล้วคายเศษไม้ออกมาจากปาก เศษไม้ที่ว่านี้เป็นไม้ที่มีขนาดเล็กๆเท่าไม้ขีดไฟ ตอนแรกคายออกมาเพียงชิ้นเดียวต่อมาคายออกมาอีกจนนับไม่ถ้วนสร้างความตะลึงมึนงงต่อผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างมากว่ามาได้ยังไง จากนั้นพ่อหมอก็ให้กินน้ำมนต์จนหมดขันที่ทำไว้ประจำสำนัก ผมหันไปถามพ่อหมอว่านี่เขาเรียกว่าอะไร ครูสั่งพ่อหมอตอบจากนั้นพ่อหมอก็อธิบายต่อไปว่าคนที่โดนคุณไสยอย่างนี้เป็นคุณไสยชั้นสูงที่ไม่ใช่มนุษย์เป็นผู้กระทำขึ้นแต่เป็นเพราะจิตวิญญาณเป็นผู้กระทำขึ้นต่างหาก และเป็นการกระทำเพื่อสั่งสอนจึงเรียกว่าครูสั่ง และหากผู้ที่ถูกของนั้นไม่ได้รับการถอนออกหรือไม่ทราบสาเหตุอย่างแท้จริงที่ตนเป็นก็อาจถึงตายได้ คนที่โดนคุณไสยลักษณะนี้โดยมากจะผิดในเรื่องเกี่ยวกับไทยๆอย่างคนที่เคยรักษาก่อนหน้านี้ก็เป็นเพราะไปเตะเครื่องดนตรีไทยพังเพราะความเมา ขาบวมอยู่สามเดือนไม่หาย ส่วนอีกขาไม่บวมแต่ไม่มีแรงขาที่เตะบวมยังเป็นเรื่องธรรมดาแต่ขาที่ไม่เตะแต่หมดแรงนี่สิเป็นเรื่องแปลก นี่ก็เป็นเพราะครูสั่งมาเหมือนกัน จากนั้นพ่อหมอก็รวบรวมเอาเศษไม้ที่นายจอมคายออกมาจากปากรวบรวมไว้ใส่ในขันใบใหญ่ ผมถามพ่อหมอว่าจะเก็บเอาไปทำไมครับ พ่อหมอตอบสั้นๆว่าส่งคืนครู ส่งไปทางไหนครับผมถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น คืนวันพระหน้าเป็นวันพฤหัสบดีเรียกว่าวันครูใหญ่ ดังนั้นจะต้องส่งไปในวันนั้น หากไม่ส่งไปในวันนั้นแล้วก็คงต้องรออีกหลายวันกว่าที่จะสามารถทำพิธีได้เพราะวันพระที่จะหาให้ตรงกับวันพฤหัสบดีได้ค่อนข้างหายากมาก คาถาที่ส่งคืนครูนั้นต้องใช้ร้อยแปดคาบหมอที่ไม่เคยอยู่กับพวกพราหมณ์และโหรในราชสำนัก สมัยอยุธยาแต่ก่อนต่างไม่ทราบหรอกพอดีพ่อของปู่ทวดของพ่อหมอเป็นพราหมณ์ราชครูในราชสำนักมาก่อนจึงได้มีการเขียนถ่ายทอดกันต่อๆมาจนถึงปัจจุบัน พ่อหมอกล่าวแล้วหันไปดูนายจอมเห็นอาการดีขึ้น จากนั้นพ่อหมอก็เลยถามว่าเอ็งไปทำอะไรที่ไหนมาวะถึงได้โดนมาอย่างนี้ ผมจำได้ว่าผมเข้าไปที่ห้องเก็บอาวุธของโรงเรียนมีทั้งอาวุธที่เป็นไม้และเป็นของจริง อาวุธที่ว่าเป็นเครื่องสำหรับการร่ายรำกระบี่กระบอง เครื่องอาวุธที่เป็นลักษณะโบราณนี้มีอยู่หลายอย่างเครื่องตีหมายถึงอาวุธที่ใช้สำหรับนำมาตีกันที่เขาแสดงตามงานต่างๆส่วนเครื่องรำนั้นเป็นอาวุธที่มีลวดลายสวยงามมีลายไทยปรากฏบนอาวุธไว้สำหรับร่ายรำเพื่อบูชาครู ที่ประรำเครื่องไหว้นั้นมีพวงมาลัยสดห้อยบูชาอยู่ตรงดาบทั้งสองเครื่องรำและเครื่องตีมีดาบ กระบี่พลองโล่เขนดั้งง้าวและถัดจากดาบขึ้นไปมีมงคลสวมหัวแบบนักมวยสีแดงและสีน้ำเงินอยู่ ผมเกิดความไม่พอใจอาจารย์ที่สอนจึงเข้าไปเตะเครื่องรำเครื่องตีจนล้มระเนระนาดทั้งห้องแล้วจึงวิ่งกลับบ้าน พอกลับมาบ้านในตอนกลางคืนขณะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น มีชายร่างใหญ่ล่ำสันผิวดำมันไม่สวมเสื้อท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นัก นุ่งโจงกระเบนสีแดงเถือกพูดกับผมว่าพ่อครูให้มาหา พูดแล้วก็ยกมือขวาของเขาขึ้นหงายมือราวหน้าอกจากนั้นสายมงคลแบบที่เครื่องรำก็ปรากฏอยู่ที่ข้อมือของเขาแล้วก็เป่าเพียงมงคลนั้นก็ลอยมาอยู่ที่หัวผมจากนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสำหรับคืนนั้น พอเช้ามาจำได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแต่พอจะบอกให้ใครฟังมักจะปวดหัวอย่างรุนแรงทุกทีเท่าที่สังเกตตอนธรรมดาก็ปวดอยู่แล้วแต่พอจะพูดยิ่งปวดหนักขึ้น เรื่องนี้ไม่อยากพูดกับใครอีกนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้สามเดือนจึงได้พูดที่นี่แหละ นี่แหละครูสั่งมาพ่อหมอกล่าว จากนั้นพ่อหมอก็แนะนำนายจอมให้ไปกราบขอขมาเสียหรือบางแห่งเรียกว่าขออโหสิกรรม ให้ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนับจากนี้สายมงคลที่เขารัดไว้เมื่อเอาออกไปแล้วต่อไปจะเป็นปกติแต่ต้องไปทำพิธีกรรมตามที่บอกด้วย โดยให้อาจารย์ที่เขาสอนนั่นแหละเป็นเจ้าพิธี และนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างที่หลายๆท่านไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอยู่จริงในสังคมปัจจุบัน และยังมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาหลังจากที่ได้รับการขอโทษแล้วในวันนั้นขณะทำพิธีอยู่ครูเฒ่าได้เข้าแฝงร่างของนายจอมถึงกับออกท่าทางรายลำในลักษณะท่าทางแบบสมัยกรุงศรีอยุธยาที่งดงามมากอย่างนี้เองที่คนโบราณนิยมกล่าวเสมอว่าศิษย์มีครู ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำนานหลอนเรื่องคุณไสยครูสั่ง หากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ